อ่ะอ่านสิลุงพานอ่านสิ
น้องอ่านเองได้ไหมคะ
แม่ก็บ่รู้นะว่าถูกบ่ถูก
ขว้าง
อ่ะอ่านอ่านชี้แล้วก็อ่าน
Blackboard Computer
ชี้ให้ถูกค่ะ
That Back Chair
อันไหนอันไหนอ่านว่าแชร์คะชี้
มา Red red. My classroom is black. My classroom is blue. My friends are me. Jane and Shane. What's this? A pen. A ruler.
รู้เหรอ
What is this? A ruler.
ถูกปะล่ะ
อันไหนคะ
That is a blackboard. That is a table. That's a computer. That is a computer.
ถูกปะล่ะโยม
Who is he? He is Tim. Who is she? She is Pen.
เก่งจริงๆ
แม่แม่แม่ pencil
น้องต้องใช้ดินสอมา
แม่ ไม่อันนี้อันนี้อ่ะ pencil
ทำให้แม่ดูหน่อยได้ไหมคะ
Chair.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแชร์เหรอ อันนี้แชร์เหรอคะ
ไม่ใช่
อันนี้ อันนี้อะไร
That แม่หายังลบหน่อย
ไม่ ยังลบไม่มีค่ะ
Mommy, can you see? แม่ Mommy, eraser, eraser. Mommy, eraser. อันนี้ใช่ใช่
แล้วอันนี้อ่านว่าอะไรคะ
Blackboard. This. Pencil. แม่นึกอ่านมันเขียนยังไงคะ
พูดได้ อ้าว คิดว่าหนูได้ ต้องเติมอะไรคะ
Arrow อันนี้คือที่ห้องจอรี่เหรอ
ค่ะ มั้ง แล้วอันนี้ล่ะคะ
อืม
ไปเลาะนาหลาย
อันนี้ตัวอะไรคะ
Elbow. Bird. Duck. Fish. แม่หนูเขียนเสร็จ
อันนี้ยังไม่เสร็จค่ะ
ฮะ
อันนี้คืออะไรคะ
Carrot Carrot แม่หนูเขียนเสร็จแล้ว Toy train Toy boat Teddy bear Kite Doll Ball Toy robot Walking horse Where What color is the kite?
อื
The,
ม
the kite is blue. What color is blue? Red. The um the dog is on the bed. Where is the kite? The, the kite is in the box. A red kite. แม่เขาเขียนยังไง
ไม่ทราบเหมือนกันค่ะ เขาให้เติมเหรอคะ อ๋อ โอ้ ทำไมหนูอ่านโจทย์แล้วก็ตอบคำถามเองได้อะคะ เอ้ย งงตรงนี้แหละ
เขาให้เติมก็เติมสิ
จ้ะ
เติมถูกบ่ล่ะ
อ่านอ่านด้วยสิลูก
อาจารย์
หนูอ่านด้วยสิคะ แม่จะได้เข้าใจด้วย
A red kite, a purple ball, a green teddy bear,
อ่ะ
อืม
a brown toy train, a blue toy boat.
ลุงเพิ่นเรียนหลาย
อันนี้อะไรคะ โจทย์เขาว่ายังไงลูก
House. House. แม่อันนี้ใช่ทำแบบนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ โยงเส้น
House.
อ่า
Key. Key.
อ๋อ
Key.
ค่ะค่ะค่ะ
Key อันนี้ใช่ key ไหม
ไม่ใช่ขี้คีย์กุญแจ
What?
แล้วอันไหนต่อคะ next
แม่อันนี้คือ O แม่ที่ห้องจอรี่อันนี้คือ O
O ออกเสียง O เหรอคะ
แม่ที่ O O
ค่ะแล้วอันนี้ล่ะคะอันนี้คืออะไรคะ
ที่ห้องจอรี่อ่ะ
ค่ะแล้วจับจับคู่ได้ไหมคะ
ใช่ O
แล้วแล้วอันนี้อันนี้ตัวอะไรคะ
O แม่ แม่ดูนี่สิคะ O แม่ทำแบบนี้ O Goat G J I ยังไม่ R K H หนูเขียนเสร็จแล้วจ้าเอา Parrot Goldfish Dog Rabbit Tortoise Do you do you have a pet?
ชี้ด้วยค่ะ
Yes, I do. I have a rabbit. No, I do not. Yes, I do. I have a black cat. A fish can swim. A rabbit can hop. A cat can run. Bird can fly. Yes, it does. Yes, it does. No, it does not. No, it does not. Go to this. อันนี้ใช่ทำแบบนี้เหรอคะ
ไหนคะ
อันนี้ใช่ทำแบบนี้เหรอคะ
ให้วงกลมค่ะอันนี้คืออะไรคะ
Tortoise.
แล้วอันนี้ล่ะคะ
Parrot. Dog. แม่อันนี้มันเหมือนกันไหม
เหมือนค่ะแต่อันนี้ตัวอะไรคะ
Cat แม่อันนี้มันเหมือนกันไหม
เหมือนค่ะ
Cat.
แม่นี้มันเหมือนกันไหม
เหมือนค่ะ แต่รูปข้างหน้าเป็นรูปอะไรคะ
เออแต่มันไม่รู้
พอยัง
L
พอยังเอาไว้ทำวันอื่น
ยังยังอ่ะ
เอาไว้ทำวันอื่นบ้าง
อันเนี้ยอันนี้
อันนี้คืออะไรคะ
L P O M N Market to the market to buy food to buy food Petter Petter Potters Petter Petter Potters Petter Petter Potters. Here we go, here we go. แม่ Let's sing
อืม
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
Baskin Puzzle Meat Chicken Vegetables I have one mango, two potatoes, three oranges, four apples. แม่หนูอยากเป็นสโนไวท์มาก ไม่หนูอยากเป็นสโนไวท์มากที่อันนี้เนี่ย
ค่ะ
แม่อยากใส่ชุดสโนไวท์นี้
เดี๋ยวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก่อนลูก
ไม่
ทำไมคะ
ชุดสโนไวท์
สโนไวท์แม่ยังไม่ได้ซักเลยค่ะ เออเออเออ
แม่ซื้อแอปเปิลให้น้องยัง
ยังค่ะ พรุ่งนี้ได้ไหมคะ tomorrow ได้ไหมคะ
แม่อยากซื้อแอปเปิลกับยา แม่ฉีดได้ แม่ฉีดได้ไหมคะ
ได้ค่ะ ฉีดสารพิษเหรอเหรอ
Which
ยาพิษ ยาพิษ
แล้วก็
พัดแตงก็พอแล้วอย่าไปตากฝนไรแม่บ่ไหว
We find the cover ten tomatoes red.
หยุด หยุด พาไปตรวจเนี่ย
Track the colors the mango yellow. Crossed out two cucumbers. ฮะสองบวกสองได้เท่าไหร่
ได้เท่าไหร่คะ
ได้สี่
อ่าเหรอคะ
สามบวกสองได้ห้าสี่บวกสี่ได้สิบ
หึ
เอา ที่บอกคือ
สามบวกแม่ help me
three plus three
Three plus three,
ได้เท่าไหร่ คะ
three plus three equals ten. อันนี้ใช่แบบนี้ไหมคะ
เฮ้ย ไม่ใช่อีกคนมันได้ อ๋อ สิบสองเหรอ
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve.
โอ้โห อ่านถึงหน้ายี่สิบห้าแล้วเหรอเนี่ย
One, two, three, four.
พอยัง
One, two, three, four, five, six, seven, eight. One, two, three, four. เอ๊ะแม่ อันนี้อะไร
คะ
Way Way
ให้หนูวงกลมค่ะ
อันนี้ใช่ อันนี้ใช่แบบนี้ไหมคะ
แม่ไข่วันนี้ ยาไม่ได้กินเลย
แม่นี่มันฝนตกแล้ว
ใช่ค่ะ
แม่กินยาหมออัน
Way Australia Queenie Soon Tom Wedding hand Grasshopper Grass Flower Bird Butterfly Flower
ไข่หนาวนี่เขากินยาแก้แพ้
Tree. I see flowers.
ชี้ด้วยลูก
I see I see flowers. I see bee. I see a tree. I see a bird. Yes, it it is it is a grasshopper. Yes, it is. <laughs> Is this is this a butterfly? Yes, it is. Is this a snail? No, it's not. Is this a bird? No, it's it is not. It is.
หมดหรือยังคะ
ฟังค่ะ I see the butterfly.
ตอบอันไหนคะ
I see the butterfly.
อ่า ทำค่ะ
I see the bee. Uh, I see the grasshopper.
หนูก็ทำเครื่องหมายติ๊กถูก ตรงไหนคะ อันนี้ตัวอะไร
Butterfly.
หนูทำเครื่องหมายแบบนี้ค่ะ อืม
I see a bee.
ใช่ปะใช่บีไหมคะ
ใช่
เนี่ยนะ นี่ตัวอะไรคะ
Grasshopper.
อ่า
Yes, this is tree.
โอ้ยเอาละเขาเขาก่อน
Is is is
น้องเมื่อไหร่จะหยุดน้อง
this okay? It's is this a flower? Yes, it is. Uh, uh, อันนี้ใช่
flower เหรอ ใช่ flower ไหม
ไม่ใช่
ต้องตอบว่าอะไรคะ
No, it is. ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ปรบมือให้ตัวเองค่ะ เก่งมาก